เจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีพระบัญชามอบให้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธานในพิธีประทานโล่ประกาศเกียรติคุณและทุนสำนักเรียนพระปริยัติธรรมดีเด่น แผนกธรรมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลาสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขน กรุงเทพมหานคร เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคม เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช แม่กองธรรมสนามหลวง ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราช เป็นประธานในพิธีประทานโล่ประกาศเกียรติคุณและทุนสำนักเรียน พระปริยัติธรรมดีเด่นแผนกธรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีสำนักเรียนเข้ารับประทานโล่ประกาศเกียรติคุณ และทุนทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค จำนวน เก้าสิบ สำนัก การนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้เชิญพระโอวาท สมเด็จพระสังฆราช ความสำคัญตอนหนึ่งว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา ซึ่งแปลว่าความรอบรู้ หน้าที่ของพุทธบริษัทย่อมได้แก่การศึกษาอบรม ให้บังเกิดความรู้ในทางปริยัติธรรม อย่างแตกฉานกระทั่งสามารถเข้าถึงปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง จนมีสติสัมปชัญญะตามความเป็นจริง สามารถบรรลุถึงปฏิเวทธรรมได้ในที่สุด พุทธบริษัทผู้เอาใจใส่พัฒนาตนจนมีวิทยาฐานะนักธรรมและธรรมศึกษาอย่างพรั่งพร้อม จึงนับว่าเป็นธรรมรงรักษาพระพุทธศาสนาด้วยการกระทำเป็นบุญกิริยาที่น่าอนุโมทนายกย่อง ขอท่านพระสังฆาธิการเจ้าสำนักเรียน สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และผู้บริหารสถานศึกษาทุกแห่ง จงภาคเพียรบริหารจัดการกำชับ และกำกับการศึกษาพระปริยัติธรรม ให้ทั้งผู้สอน ทั้งผู้เรียน เป็นผู้รู้ถูก รู้ตรงตามหลักสูตร ตามกระบวนการพุทธศาสนศึกษาอันถูกต้อง อย่าหลงไหลไปตามกระแสโด่งดังหรือลาภสักการะชั่วขณะ แล้วพาตนตลอดจนหน่วยงานให้เบี่ยงเบนออกไปจากวิถีการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย
พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา ซึ่งแปลว่าความรอบรู้ หน้าที่ของพุทธบริษัทย่อมได้แก่การศึกษาอบรม ให้บังเกิดความรู้ในทางปริยัติธรรมอย่างแตกฉาน กระทั่งสามารถเข้าถึงปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง จนมีสติสัมปชัญญะตามความเป็นจริง สามารถบรรลุถึงปฏิเวทธรรมได้ในที่สุด พุทธบริษัทเอาใจใส่พัฒนาตน จนมีวิทยาฐานะนักธรรมและธรรมศึกษาอย่างพรั่งพร้อม จึงนับว่าเป็นผู้ธำรงรักษาพระพุทธศาสนาด้วยการกระทำ เป็นบุญญกิริยาที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง